ในเวลาเนี้ยถนนทรุดตัว ในโรงพยาบาล อ๋อ ก็หลุมลึกประมาณ 50 เมตรอะ ประมาณนั้นละ แล้วที่การกระทำเหมือนที่คนที่เขาบอกว่า เวรกรรมไม่ต้องไปถึงชาติหน้า เวรกรรมคือถึงชาตินี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม แผ่นดินไหว เหมือนที่เห็นในตอนเนี้ย ถนนทรุดตัว นี่คือแบบไม่ได้มาแบบสมน้ำหน้า ไม่ได้มาแบบเห็นแบบนั้นแล้วก็อย่างนั่งหัวเราะ <laughs> ไม่ใช่ แต่อันเนี้ยเขาจะเรียกว่ามันเวรกรรมชัดๆ เลย เวรกรรมที่กระทำกับคนกัมพูชา ประเทศมันมีแต่ความจังไร มีแต่ความอัปรีย์ ปัญหาเข้ามาทุกแบบอย่าง
หนุ่มเขมรเมื่อเห็นถนนยุบที่กรุงเทพมหานครก็ออกมาเย้ยคนไทยเลย เขาบอกว่านี่คือเวรกรรม ไม่ว่าจะน้ำท่วม แผ่นดินไหว ถนนทรุดอยู่ในกรุงเทพมหานคร สิ่งที่เกิดขึ้นนี้คือเขาบอกว่าเป็นเวรกรรมทุกคน เป็นเวรกรรมที่ตามสนองคนไทย บ่าวต้นอยากถามไอ้เขมรคนนี้ก่อน มันเวรกรรมอะไรของมึง คืออยู่ตรงนั้นน่ะ เขาทำรถไฟฟ้าใต้ดิน ประเทศที่เขาเจริญแล้ว เขาต้องมีรถไฟฟ้าใต้ดิน คือบ้านมึงมันก็ถนนไม่ได้ทรุด แผ่นดินไม่ได้ทรุด เพราะว่าบ้านมึงรถไฟมันยังไม่มี มันยังไม่มี น้ำท่วมก็เป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ แผ่นดินไหวก็มันก็เกิดขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่ามันอยู่ที่ความหนาแน่น ความหนักของอาคาร การเจริญเติบโตของตัวเมืองเนาะ ความบางของเปลือกโลก มึงก็ต้องเข้าใจนะ ไม่ใช่ว่าเวรกรรมมีจริงนะ ถ้าเกิดว่าน้ำท่วมแล้ว มึงถือว่าเป็นเวรกรรม แล้วกูจะให้ดูนี่ อันนี้คืออะไรเนาะ นี่คืออะไร ฮะ นี่คืออะไร เนาะ ถ้ามึงตีความหมายแบบนี้ว่าเป็นเวรกรรม นี่มันคืออะไร เวรกรรมอันไหนเนี่ย เอา อันนี้คือน้ำท่วมเขมรนะเนี่ย ถ้ามึงคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเวรกรรมอะ ดูทุกคนเนาะ คือประเทศที่ไม่มีรถไฟใต้ดินนะ มึงไม่เข้าใจหรอก มึงไม่เข้าใจ มึงอย่าสาปแช่งประเทศไทยเนาะ มึงอย่าสาปแช่ง คือตอนนี้คือคนไทยต้องการกำลังใจเนาะ คือคนไทยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อย่าลืมนะว่าอยู่ที่ไซต์งานก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดิน อยู่ที่หน้าโรงพยาบาลวชิระ คือคนงานนี้มีแต่คนงานเขมรนะ คนงานเขมรนะ คุณไม่ให้กำลังใจคนเขมรเหรอ คือคนงานเขมรนะเนี่ย อย่าออกมาดีใจ อย่าออกมาสมน้ำหน้าประเทศไทย เพื่ออะไร คือมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว แบบนี้มันต้องมีแบบว่า ข้อผิดพลาดเกิดขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่าอุโมงค์ใต้ดินน่ะมันใหญ่เนาะ ถ้าเขมรมีรถไฟฟ้าใต้ดิน วันนั้นมึงจะรู้เนาะ คือตอนนี้มึงยังไม่มี มึงอย่าสมน้ำหน้า มึงอย่าออกมาหัวเราะเนาะ เวรกรรมไม่มีหรอกเนาะ แบบนี้ไม่มีเวรกรรมหรอก น้ำท่วมแผ่นดินไหว มึงก็บอกว่าเป็นเวรกรรม แล้วพอน้ำท่วมบ้านมึงล่ะเป็นอะไรอ่ะ ถ้าน้ำท่วมบ้านมึงก็เป็นเวรกรรมเลยใช่ไหม เวรกรรมเหมือนกัน เวรกรรมเขมรเหมือนกัน น้ำท่วมสนามบินน่ะ เวรกรรมใช่ไหม น้ำท่วมกรุงพนมเปญน่ะ ไฟไหม้กรุงพนมเปญน่ะ อย่ามีตรรกะแบบนั้นเลย อย่ามีตรรกะแบบนั้นเลย ประเทศไหนมันก็เกิดขึ้นได้ ไฟไหม้น้ำท่วมน่ะ อยู่ในโลกใบนี้ ประเทศอินเดียก็ยังเกิดขึ้นได้เลย ประเทศอินเดียเป็นประเทศที่คนไปแสวงบุญเยอะนะ แต่ทำไมน้ำท่วม แต่ทำไมไฟไหม้ ถ้ามึงคิดแบบนั้นน่ะ ถ้ามึงคิดแบบนั้นน่ะ มันเกิดขึ้นได้หมด ที่ไฟไหม้เขมรล่ะ น้ำท่วม ที่ไฟไหม้เขมร เวรกรรมประเทศไหน ที่น้ำท่วมเขมร คุณไปทำกรรมกับอะไรไว้ ความคิดเจริญได้แล้ว เขมร เขมร เนาะ ความคิดเจริญได้แล้ว อย่ามีตรรกะ อย่ามีตรรกะเลยเนาะ ทั้งที่ไซต์งานก่อสร้างก็คนบ้านคุณมาทำมาหากินนะ ไซต์งานก่อสร้างนะ มีแต่คนงานเขมรนะ คุณให้กำลังใจเขานี่เนาะ เงินทุกบาททุกสตางค์เขาส่งไปบ้านคุณ ทำให้เศรษฐกิจบ้านคุณเจริญเติบโต แล้วคุณทำไมมาตอกย้ำ มาซ้ำเติมคนไทยในเวลานี้ ประเทศคุณอนาคตข้างหน้ามันก็จะเกิดขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่าประเทศของคุณ ถ้าคุณพัฒนานะ ถ้าคุณไม่หยุดกับที่นะ บ้านคุณก็ต้องมีรถไฟฟ้าอีก 100 ปีข้างหน้านะ บ้านคุณมีรถไฟฟ้าแน่นอน รถไฟฟ้าใต้ดินน่ะ อีก 50 ปีบ้านคุณมีรถไฟฟ้าบนดินเนาะ หรือว่า BTS ประมาณนี้ แต่อีก 100 ปีก็บ้านคุณก็มีรถไฟฟ้าใต้ดิน วันนั้นน่ะคุณจะรู้สึกนะ วันนั้นคุณจะรู้สึก ประเทศที่พัฒนาแล้วอยู่ในโลกใบนี้ ประเทศที่เจริญ มันก็ล้วนแล้วแต่มีแบบนี้ ประเทศที่ไม่เจริญไม่มีโอกาสที่ถนนจะยุบ ถนนจะเป็นหลุมแบบนี้ เพราะว่าการเจริญเติบโตของอาคาร ตึกอาคารสำนักงานมันไม่ค่อยเยอะ เข้าใจเนาะ ให้เข้าใจ เขมรเอ้ยเขมร ให้เข้าใจเขาเนาะ ไม่มีเวรกรรมอะไรหรอก ไม่มีแผ่นดินไหวก็ไม่มีเวรกรรมอะไรหรอก คือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น มันล้วนแล้วแต่มันมีที่มาของมันเนาะ มันมีที่มาของมัน มันไม่มีเวรกรรมที่มึงพูดหรอกเขมร วันหนึ่งบ้านมึงก็ต้องเจอเหมือนกัน และวันนั้นกูเองก็จะสมน้ำหน้ามึงเหมือนกันเนาะ ว่าบ้านมึงก็ทำเวรทำกรรม ทำบาปทำกรรมไว้เยอะ ที่บ้านมึงอะ น้ำท่วมไฟไหม้ เวรกรรมอะไร เวรกรรมที่เหยียบธงชาติไทย เวรกรรมที่ฉีกธนบัตรไทย เวรกรรมที่คนบ้านมึงไม่รู้จักสำนึกบุญคุณประเทศไทย ถูกต้องไหมเขมร เนาะ กูคิดว่ามึงเป็นถึงแบบว่าอินฟลูเอนเซอร์นะ มีคนติดตามเยอะแยะ มีคนติดตามมากมาย กูคิดว่าสมองของมึงคงจะคิดไปไกลกว่านี้เนาะ คือมึงคิดอยู่ตอนนี้เหมือนเด็ก 4-5 ขวบ สมองไปไม่ไกลเนาะ แผ่นดินยุบ ตึกถล่ม ไฟไหม้ น้ำท่วม มึงก็เป็นเวรกรรม เวรกรรมมันเป็นตัวแบบไหนอะ จมูกมันหันไปทางไหน ข้างบนลงล่าง ซ้ายขวา มันไม่มีหรอกเนาะ มันไม่มี คือไฟไหม้น้ำท่วมก็เป็นเวรกรรม คือเดือนที่ผ่านมานะ ไฟไหม้น้ำท่วมเขมรเยอะแยะนะ แสดงว่าเขมรนี่บาปกรรมมากใช่ไหม น้ำท่วม แม้กระทั่งศูนย์พักพิง น้ำยังท่วม แสดงว่าคนที่ไปพักพิงแล้วก็ทำบาปทำกรรมไว้เยอะใช่ไหมไอ้เขมร โอ้โห จิตใจมันมีอคติจริงๆ ทุกคนเนาะ จิตใจมีอคติจริงๆ เขมรเนี่ย ติดตามทุกคนเนาะ วันไหนน้ำท่วมบ้านมัน หรือว่าถนนยุบ ไฟไหม้ เราก็จะไปซ้ำเติมมัน ไอ้เขมรนี่ สวัสดีครับผม